อันยอง สายเกาตัวจริงต้องไม่พลาด Gamsa aree ร้านปิ้งย่างเกาหลีระดับพรีเมียม เมนูที่มาแล้วพลาดไม่ได้เลยก็คือหมูสามชั้นและสันคอหมู เสิร์ฟพร้อมผักห่อและเครื่องเคียง พร้อมกับน้ำจิ้มเกาหลีแท้ๆ เรื่องความสุกความอร่อยของหมูเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะทางร้านเขาจะมีเชฟมาย่างให้เรากินเองกับมือเลย ระหว่างที่นั่งรอก็จะได้กลิ่นหมูย่างหอมๆยั่วปากอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวเนี่ย เราแนะนำให้สั่งจานอื่นๆมาด้วยเลยนะ ของเราสั่งเป็นไข่ตุ๋นชีสกับซุปเต้าเจี้ยวไปด้วย ตอนเสิร์ฟมานี่คือควันฟุ้งกลิ่นหอมหอม รสชาติเกาหลีมาก ส่วนคนที่กินเส้นเนี่ยห้ามพลาดเมนูนี้เลยบะหมี่เย็นเกาหลี กินตอนเย็นๆชื่นใจ เส้นนุ่มๆเคี้ยวลื่นคอ แนะนำจริงๆ อยากให้มาลองรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ติดตามเราเอาไว้นะ เราจะพาไปกินร้านเด็ดร้านไหนอีก อย่าลืมเข้ามาดู